สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องแฟงสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้น้องแฟงอยู่ที่ร้านสามเหลี่ยมนะคะ ร้านอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นอยู่ใจกลางเมืองนะคะ ใครสนใจรถรุ่นไหนนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงที่ร้านได้นะคะ หรือว่าทักมาที่บ้านเขียวได้นะ ตรงนี้นะ เป็นแอดหนึ่งสองสามบีนะคะ ทักมาได้เลยนะ สนใจรถรุ่นไหนนะคะ แอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ จะส่งรถรูปรถเพิ่มเติมให้ชมนะคะ และใครนะคะที่อยากรู้อาชีพเงื่อนไขว่าตัวเองจะได้อะไรบ้างนะคะ หรือว่ามีอาชีพไหนที่สามารถออกได้บ้างนะคะ ลูกค้าก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามหรือว่าแคปหน้าจอทักมาคุยกันที่หลังบ้านได้เลยนะคะ หรือ ทักมา ได้นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม หก เจ็ด เจ็ด แปด สี่ สี่ ได้เลยนะคะ น้องแฟง ยินดีให้บริการค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวน้องคันนี้ คันนี้นะคะเป็น Camry นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า เป็นตัวไฮบริดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวซันรูฟมาให้นะคะ ไปออกใหม่นะคะ เป็นล้านแต่วันนี้อยู่ที่ เก้าแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ น้องราคาวันนี้อยู่ที่ เก้าแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถประหยัดน้ำมันเป็นตัวไฮบริดนะคะ เป็นรถเก๋งผู้บริหารนะคะ แต่วันนี้นะคะเรานะคะนำมา ลดราคาให้แล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งนะ ลดราคาหันครึ่งให้แล้วนะคะ เหลือเพียงแค่ เก้าแสนกว่าบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันนะคะว่าน้องให้อะไรเราบ้างนะคะ ตัวนี้นะมาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ บอกเลยว่าแค่ไฟหน้าน้องก็ให้ความสปอร์ตมาแล้วนะคะ ส่วนด้านกระจังหน้าน้องเป็นกระจังหน้าสีเทามาให้สวยๆแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าตัวนี้ให้ความสปอร์ตให้ความ ทันสมัยมามากๆเลยนะคะ และน้องคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้เลย ส่วนตัวด้านข้างน้องนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กเดิมนะคะ ตัวล้อเป็นล้อสีเทานะคะ เป็นล้อแท้ๆของแบรนด์ Honda เลยนะคะ ลูกค้า ส่วนตัวด้านข้างมาค่ะ ตามคำว่าไฮบริดนะคะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลย และส่วนคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวติดกระจกมาให้ ตัวกระจกเป็นสีขาว สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ก้านน้องสีดำนะคะ ตัวกระจกตัดขอบดำมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้น้องเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์น้องอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าๆเท่านั้นค่ะ ได้กุญแจแบบ keyless ไปเลยนะคะ ส่วนภายในน้องคันนี้นะคะ บอกเลยว่าน้องได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้นะคะ ตัวนี้ปรับได้ทั้ง ด้านคนขับและด้านข้างคนขับนะคะ ห้องผู้โดยสารน้องก็ปรับมาให้เรียบร้อยนะคะ ปรับได้ทั้งคันเลยนะคันนี้ และน้องคันนี้นะคะ มาพร้อมเบาะที่เป็นแอร์ปรับไฟฟ้า ขออภัยค่ะ น้องมาพร้อมเบาะที่สามารถเปิดแอร์ได้เลยนะคะ และข้อดีของเบาะหนังน้องคันนี้นะคะ น้องระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะสำหรับเก๋งใหญ่ไซส์ ผู้บริหารคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องมีเงินหลักล้านนะ มีแค่หลักแสนก็ได้ Camry Hybrid คันนี้ไปแล้วนะคะ ส่วนด้านท้ายน้องคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ไฟท้ายเป็นสีแดงนะคะ ตัดกันกับสีตัวรถสวยๆแบบนี้เลย ด้านท้ายน้องนะคะ เขียนคำว่า Camry Hybrid นะคะ ตัวนี้ได้เซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้เช่นกันนะคะ ส่วนโลโก้แบรนด์นะคะ ตัดขอบกับสีฟ้าตรงนี้นะคะ ให้ ความเป็นไฮบริดนะคะ นี่นะ ตัวไฮบริดนะคะ จะตัดขอบสีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า และตัวนี้นะคะ ภายในน้องนะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะ ตัวนี้เป็นเก๋งใหญ่นะคะ ใครที่อยากได้เก๋งใหญ่ ไฮบริดนะคะ เป็นคันนี้ได้เลยนะ น้องผ่อนเริ่มต้นที่หมื่นกลางๆเท่านั้นนะคะ ใครสนใจ รถคันนี้นะคะ แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแฟงดูเงื่อนไขและโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าที่อยากได้คันนี้นะคะและสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่แคปหน้าจอมานะคะ เดี๋ยวน้องแฟงช่วยดูโปรพิเศษจากทางร้านไว้ให้นะ สนใจนะคะ แคปหน้าจอให้ติดป้ายทะเบียนตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปชมไฮบริดคันถัดไปนะ นี่นะคะ คันที่สองของเราเป็น Honda Accord นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องไฮบริดเช่นกันนะคะ ได้หลังคาซันรูฟมาให้นะคะ แต่น้องคันนี้นะคะจะเป็นรถปีประมาณ สองพันสิบห้า นะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถปีโฉม สองพันสิบห้า นะคะ แต่ได้ตัวไฮบริดตัวนี้เป็น ตัว ท็อปนะคะ เป็นหลังคาซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะคะ มีหลังคาซันรูฟทั้งสองคันเลยนะคะ ใครสนใจคันไหนนะคะ แคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ ที่แอดหนึ่งสองสามบีตรงนี้ได้เลยนะ หรือคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ น้องคันนี้ก็เป็นเก๋งใหญ่เช่นกันนะคะ ตัวนี้ได้สีขาวทั้งคันเลยนะคะ ตามด้วยกระจังหน้าสีดำนะคะ ตัดขอบกับสีเงินมาให้นะ ตัวนี้โลโก้แบรนด์น้องนะคะ เป็น Honda นะคะ ตัดขอบกับสีดำมาให้นะคะ และน้องคันนี้นะ มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight มาให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลย ป้ายทะเบียนสวยๆนะคะ ส่วนตัวด้านข้างน้องคันนี้นะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวล้อนะคะ น้องเป็นล้อสี two-tone นะคะ เป็นล้อแท้ๆของแบรนด์ Honda เลยค่ะ และยางนะคะ ขัดเงามาให้ใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ตัวตัวด้านข้างน้องมาพร้อมคำว่าไฮบริดมาให้นะและน้องคันนี้นะคะ มี lane watch ด้านซ้ายมาให้ตัวกระจกสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ก้านน้องก็มาพร้อมก้านสีขาวนะคะ ได้ไฟเลี้ยวติดกระจกมาให้เรียบร้อย ส่วนภายในน้องคันนี้ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้เช่นกันค่ะ หน้าจงหน้าจอนะคะ น้องมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้นะคะแอร์เย็นเพลงเพราะมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเก๋งไซส์ผู้บริหารเช่นกันค่ะ ลูกค้าไม่ต้องมีเงินหลักล้าน หรือไม่ต้องมีเงินเป็นล้านนะคะ ก็สามารถได้คันนี้ไปแล้วนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นค่ะ ราคาวันนี้น้องอยู่ที่ ห้าแสนกว่าบาทนะคะ และผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Honda Accord นะคะ จะเป็นปีต่ำกว่าปี Camry Hybrid นะคะ น้องคันนั้นเป็นปีโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาจะต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ว่า ได้หลังคาซันรูฟเช่นกันค่ะ และเป็นเก๋งไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนนะ คอมเมนต์เข้ามาได้หรือว่าทักมาที่บ้านเขียวได้เลยนะคะ ส่วนตัวด้านท้ายน้องคันนี้นะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะ น้องจะใหญ่กว่าตัว Camry นะคะ ส่วนด้านหลังน้องคันนี้นะคะ ได้กล้องมองหลังมาให้นะคะ แต่ตัวนี้น้องยังไม่มีเซ็นเซอร์หลังมาให้นะคะ ด้านหลังเขียนคำว่า Accord นะคะ คันนี้นะคะเป็น Camry Hybrid เช่นกันค่ะ และน้องมาพร้อมครีบฉลามด้านบนตรงนี้นะคะ ตัวนี้ให้ความทันสมัยอยู่นะสำหรับรถปี สิบสี่ต่อสิบห้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาท ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคะ ไปออกใหม่เกือบล้านแปดนะคะ น้องคันนี้ ไปออกใหม่เกือบล้านแปดนะคะ แต่วันนี้นะคะลดให้แล้วนะ อยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาท และผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ สนใจแคปหน้าจอแอดมาได้เลยนะ สวยๆเลยนะคะสำหรับ Accord Hybrid คันนี้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ แคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ นี่นะ ที่แอดหนึ่งสองสาม บี ตรงนี้นะคะ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดของรถการออกรถกับน้องฟักแฟงได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สามหกเจ็ดเจ็ด แปดสี่สี่ ค่ะ และสำหรับลูกค้านะคะ ท่านไหนที่อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ เข้ามาที่หน้าร้านเราได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ร้านเรานะคะ เปิดทำการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากรับรถภายในวันนะคะ รบกวนลูกค้าเข้ามาช่วงเช้านะ ทางร้านจะได้เตรียมรถและไว้ให้นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ ใครจะเข้ามาที่ร้านนะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอ แล้วแจ้งนัดน้องฟักแฟงนะคะ เดี๋ยวน้องฟักแฟงช่วยดูโปรโมชั่นพิเศษและเงื่อนไขพิเศษไว้ให้ลูกค้า ที่จะเข้ามาดูรถจริงที่หน้าร้านนะคะ นี่นะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ